สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ คลิปนี้นะคะนอมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาอัปเดตนะคะ ไข่ของบอนกระดาษด่างนะคะ เพื่อนๆที่นอมเพาะเอาไว้นะคะ เพาะเอาไว้เมื่อวันที่ 26 นะคะ เพื่อนๆก็คือตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1 เดือนนะคะ 1 เดือนกับอีก 5 วันนะคะ เพื่อนๆ 1 เดือน 5 วันนะคะ ไข่ของเจ้าบอนกระดาษด่างเนี่ยเติบโตไปถึงไหนแล้วนะคะนอมก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเขางอกหมดทุกต้นเลยนะคะ เพื่อนๆนอมเพาะนะคะในวัสดุเพาะที่เป็นสองอย่างนะคะ เพื่อนๆก็คือทรายนะคะทรายก่อสร้างนะคะทรายละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นขุยมะพร้าวนะคะ ใช้วัสดุเพาะ2อย่างเปรียบเทียบกันนะคะ เพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูว่าการเพาะด้วยวัสดุ2อย่างนี้อัตราการงอกเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันต้นแรกนะคะ นี่ ต้นแรกนำใช้ทรายนะคะ เพื่อนๆทรายล้วนเลยนะคะ ล้างทรายให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาเพาะนะคะ อันนี้ก็คือไข่ของเขานะคะ เพาะออกมาก็ตอนนี้ก็ออกมา1ใบแล้วนะคะ เพื่อนๆความด่างก็สวยงามนะคะ แบบนี้ประมาณนี้นะคะ นี่เพาะด้วยทรายนะคะ ก็งอกดีนะคะรากก็ทะลุกระถางแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้างล่างสุดน้ำใสเป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ ข้างล่าง ส่วนข้างบนจะเป็นทรายนะคะจะสังเกตได้ว่ารากเขาก็เลื้อยมาจนทะลุด้านล่างแล้วนะคะนี่1 เดือน 5 วันนะคะ แล้วก็ต้นที่2นะคะ ต้นที่2ดูต้นนี้ก่อนนะคะ อันนี้ทรายเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะไม่ใช่ไข่นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่ไข่ก็คือเหมือนเป็นไหลเล็กๆนะคะ ที่มันหลุดออกมาจากรากของต้นแม่นะคะ น้องก็เลยเก็บมานะคะ กะว่าถ้าเขางอกหรือไม่งอกก็ดูกันอีกทีนึง แต่ว่าปรากฏว่าก็อาจจะแอบงอกนะคะ เพื่อนๆ เป็นแค่ปลายไหลนะคะ ไม่ใช่เป็นไข่นะคะ อันนี้คืออันที่ไม่สมบูรณ์มากที่สุดนะคะ ส่วนอีก5อันนี้ก็คือไข่หมดเลยนะคะ อันนี้คิดว่าเสี่ยงดวงไปว่าเขาจะงอกหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าใส่ในทรายนะคะ เพื่อนๆเขาก็งอกนะคะ นี่ไงเห็นงอกออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ต้นที่3นะคะ ต้นที่3นี่ก็เป็นทรายเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือต้นที่3ของทรายนะคะ เป็นใช้ทรายเพาะนะคะเพื่อนๆต้นนี้จะเป็นไข่นะคะ นี่ ออกมา1ใบแล้วนะคะ ลักษณะใบก็คือเป็นฮาร์ปนะคะเพื่อนๆ ฮาร์ปแบบนี้นะคะ นี่ เป็นฮาร์ปแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ออกมาแล้ว1ใบนะคะรากก็เดินดีนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูว่านี่ข้อดีของการใส่เป็น กระถางเพาะที่เป็นพลาสติกนะคะ มันก็จะเห็นรากเดินแบบนี้นะคะ ก็เป็นใส่เป็นมะพร้าวสับด้านล่าง แล้วก็ใส่ทรายด้านบนนะคะ โอ้ยต้นนี้ฮาร์ปนะคะนี่ แล้วก็ต้นที่4นะคะ ต้นที่4นี้ อันนี้ก็คือใส่เป็นขุยมะพร้าวล้วนนะคะ เพื่อนๆ ใส่เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วก็นำมาเพาะนะคะ ต้นนี้กำลังจะงอกนะคะ ต้นนี้เป็นไข่เหมือนกันกำลังจะงอกแล้วนะคะ นี่ กำลังจะงอกขึ้นมาแล้ว แล้วก็ต้นที่5ต้นนี้โตสุดกว่าใครเพื่อนนะคะ ความจริงเนี่ยการเจริญเติบโตก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของไข่ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ แต่ละฟองก็เติบโตไม่เท่ากันถึงแม้จะเป็นระยะเวลาในการเพาะเท่ากันนะคะ ดูรากนะคะ รากเดินแล้วนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือนำเอาออกมาแล้วเดี๋ยวก็ ต้นที่มีใบแล้วน้องก็จะนำใส่กระถางนะคะ นี่ สวยงามนะคะ รากเดินสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นขุยมะพร้าวเหมือนกันนะคะ ขุยมะพร้าวเหมือนกัน อันนี้ก็1ใบ แต่ว่าไซส์เขาก็จะเล็กกว่าต้นเมื่อกี้หน่อยนะคะ นี่ รากก็เดินแล้วนะคะ เพื่อนๆ รากเดินสมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมด 6 ต้นนะคะ เพื่อนๆที่นำเพาะเอาไว้นะคะ ในวัสดุเพาะ2อย่างนะคะ ก็คือทดลองใช้เป็นทรายนะคะทรายสะอาดนะคะ เพื่อนๆล้างหลายๆน้ำนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็นำมาเพาะนะคะ เพาะด้วยวัสดุ2อย่างก็คือเป็นทรายกับขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวนี่เราแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็บิดพอหมาดนะคะ บิดพอหมาดแล้วก็นำไปใส่ในวัสดุนะคะ วัสดุเพาะ อันนี้เป็นพลาสติกใสนี่คือเราไม่ได้เจาะรูเลยนะคะ แต่ว่าเราบิดน้ำให้หมาดๆนะคะ เพื่อนๆ บิดน้ำให้พอชื้นนะคะ พอหมาดๆนะคะ แล้วก็เอานำใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็ มัดด้วยถุงนะคะ เพื่อนๆอบไว้ในถุงนะคะ1เดือนกับ5วันนะคะ เขาเติบโตได้ประมาณนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวยงาม ก็ได้เป็นลูกของบอนกระดาษด่างเพิ่มขึ้นมาอีก 6 ต้นนะคะ 6 ต้นก็คือระยะเวลา 1 เดือนกับ 5 วันเนี่ย การเจริญเติบโตของแต่ละฟองนะคะ แต่ละไข่ แล้วก็อยู่ในตะกร้าเดียวกัน อยู่ในถุงอบตัวเดียวกันนะคะ เพื่อนๆก็เขาก็เจริญเติบโตประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพของไข่ด้วยนะคะ นี่เขาเจริญเติบโตไม่เท่ากันประมาณนี้ งอกก่อนงอกหลังโตไวโตช้า ถ้าเป็นฮาร์ปหน่อย เป็นใบฮาร์ปแบบนี้นะคะ เขาก็อาจจะโตช้าหน่อยนะคะ แบบนี้ แบบนี้ก็อาจจะโตไวหน่อย เพราะว่าเขามีเขียวเยอะสามารถสังเคราะห์แสงได้ไว แล้วเขาต้นเขาก็จะโตไวนะคะสำหรับเจ้าตัวบอนกระดาษด่างนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวก็1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น4ต้นเนี้ยเดี๋ยวนำจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ แล้วก็ อีก2ต้นก็เข้าอบในถุงต่อนะคะ ให้เขาแตกใบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนำมาเปลี่ยนกระถางให้รากเดินสมบูรณ์ก่อนนะคะ นี่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นำมาอัปเดตนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าไข่ของเจ้าบอนกระดาษด่างที่นำรื้อต้นแม่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆต้นนี้ก็คือต้นแม่ที่นำรื้อไข่ของบอนกระดาษด่างเมื่อกี้ที่รื้อได้ไข่ไป6ฟองได้5ฟองกับอีก1ไหลนะคะ แล้วก็นำไปเพาะนะคะ1เดือนกับอีก5วันเนี่ยต้นแม่เขาก็เริ่มจะสดชื่นนะคะ เริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะมีอาการช็อกบ้างนิดหน่อย ถ้าเราสังเกตว่าทำไมเขาถึงรู้ว่าเขาช็อกก็คือเราดูจากใบเดิมนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือใบเดิมที่เราก่อนที่เราจะรื้อไข่ของเขานะคะ นี่ ใบเดิมเขาจะใหญ่มากๆนะคะ แต่ว่าก็คือรากเขาเดินสมบูรณ์ดีนะคะ เพื่อนๆเขาถึงแตกหลอดออกมา อันนี้ก็คือหลอดเนี่ยคือ1ใบ2ใบนี่คือหลอดใหม่ของเขาที่หลังจากที่เรารื้อไข่นะคะ อันนี้คือใบเก่านะคะ อันนี้คือใบเก่าของเขาที่กำลังจะผลัดใบนะคะ แล้วก็ส่วน2หลอดนี้2ใบนี้ก็คือเป็นใบที่ แตกขึ้นมาใหม่หลังจากที่เราปลูกใหม่หลังรื้อไข่นะคะ เขาก็จะสังเกตได้ว่าใบเขาจะเล็กลงนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คืออาการน้องคิดว่าเป็นอาการที่เขาช็อกไปนะคะ หลังจากที่เรารื้อไข่เขาแล้วก็ล้างรากเขาแล้วนำไปปลูกกับดินใหม่นะคะ เขาก็อาจจะช็อกไปแต่ว่า แนวโน้มดีก็คือเขาแตกหลอดออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือ2ใบแล้วที่เขาแตกออกมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะนำคิดว่าเขาจะ ค่อยๆนะคะที่จะ ฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวใบก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เขาก็คือเขากำลังเริ่มปรับตัวอยู่นะคะ ก็ใบเขาก็จะเล็กลงแบบนี้นะคะ เวลาต้นไม้ที่เขาตกกระจายหรือว่าเขาช็อกนะคะ หลังจากที่เรารื้อรากเขานะคะ เขาก็จะประมาณนี้ รากเขามีกระทบกระเทือน แล้วก็เอานำไปสร้างรากใหม่นะคะ สร้างรากเพิ่ม เขาก็จะไปฟื้นฟูรากนะคะ เพราะฉะนั้นใบใหม่หลอดใหม่ก็จะใบเล็กลงหน่อยนะคะ น้อมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็น่าจะฟื้นตัว แล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้อมด้วยนะคะ กดติดตามให้น้อมด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปได้เลยนะคะ ใครที่ปลูกบอนกระดาษก็สามารถที่จะมาแชร์ความรู้นะคะ หรือไม่ก็สอบถามจากประสบการณ์ที่น้อมเคยทำน้อมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆได้บ้างนะคะ ตามประสบการณ์ ใครที่มีความรู้อยู่แล้วก็นำมาแชร์กันนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ นำมาคุยกันนะคะเพื่อนๆสำหรับคนรักต้นไม้ทุกๆท่านเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ